กว่าจะเป็นผักที่อร่อยได้ก็ต้องเริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์ที่ดี จากเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็ต้องเริ่มต้นจากการดูแลที่ดีในการเพาะต้นกล้าให้งอกก่อนนะคะ เรามาดูกันค่ะ เพาะผักเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และเราทำกันยังไงค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือถาดเพาะนะคะ แล้วเราก็จะใส่ดินลงไป ดินที่เราใช้เพาะกล้านะคะ เป็นดินที่เราผสมส่วนผสมเองนะคะ แล้วเกลี่ยไปมันจะนุ่มมากเลย น้ำให้ชุ่มก็จะเพาะกันทีละต้น ทีละต้นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำวิธีการคือเอาเมล็ดไปเพาะงอกก่อนค่ะ เพื่อให้ให้เรามั่นใจว่าเมล็ดมันงอกแน่นอนมีรากออกมา เพาะในทิชชู่นะคะ เราต้องค่อยๆทำ ค่อยๆใส่ใจนะคะ รดน้ำเยอะไปก็เน่านะคะ ถ้าน้อยไปก็ไม่โตค่ะ ดังนั้นเราต้องหาความพอดีให้เจอ